สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันหยุดครับผม วันที่สิบสองวันอาทิตย์ครับผม ออกมาหาตีผึ้งเม่มคือเก่าครับผม นี่ครับมาไม้เก่าเนี่ยครับ มื้อนี้สิมาเอา อยู่ต้นมะกะทันนี่แหละครับ หรือว่าต้นมะพุทรานี่แหละครับ แล้วก็จะไปหาเบิ่ง อยู่ดอนนุ่นต่อต่อไปครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม ก็ไม่สูงครับผมแต่ว่ามีหนาม เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปเอาครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนตัดแล้วครับผม มาแล้วครับผม โอ้ยรังแกครับผม ไม่มีน้ำเลยครับ มีน้ำแม้แต่นิดเดียวเลย ไปกันต่อครับผม นี่ครับเจออีกแล้วครับหนึ่งรัง รังไม่ใหญ่ครับผมรังเล็กๆ เห็นนะครับ รังเล็กๆแต่สวยอยู่นะ ครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม อยู่กิ่งเล็กๆเอง เห็นไหมครับ แก่ครับรังน้อยๆก็แก่ แต่สวยอยู่ครับผม อีกสักครู่นะครับ รังใช้ได้อยู่ครับผม รังใช้ได้อยู่ครับผม มาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วไม่เจอนะครับ มาอาทิตย์นี้เจอสองสามรังละ สวยอยู่ครับ โอ้โหรังขาดเลย อืม โอ้ย ดูน้ำ มีอยู่นิดเดียวครับผม ไม่เอาครับ เอาไว้ตรงนี้ เอาแต่รังมานี่ครับ รังยังอ่อนอยู่ครับ มันจะใส่ใหม่นะรังมัน รอบสองแล้วครับรังมัน โอ้ไม่น่าขาดเลยว่ะสวยๆ นี่ครับผม สวยอยู่ครับ เจออีกแล้วครับผม นั่งนี่ยางใหญ่เลยครับ อยู่ในต้น ตะคบ อยู่หกหกหรอครับ อ้าเดี๋ยวจะเอายังไง รังมาเริ่มเลย ที่ใต้โพงยานี่ครับผม ก็ไม่สูงเท่าไรครับ แต่ว่าจะขึ้นยากจักหน่อย ยื่นไปในน้ำนั่นครับ ยื่นลงไปในคลอง รอสักครู่ครับผม รังสวยด้วยครับผม โอ้โห โอ้โหรังใหญ่มากครับ สวยครับผม รังนี้สวยงามเลยครับผม น้ำปิดตาเลยครับ สวยด้วยสวยด้วย เยี่ยมเยี่ยม โดนไปหนึ่งเมล็ดครับผม ดุอยู่ครับรังนี่ เพราะว่าเพื่อเขาจะขึ้นเอาได้ รบกวนมันนานเกินไปครับผม โดนต่อยไปตัวหนึ่งครับ สวยสวยครับสวยสวย กิ่งใหญ่ด้วยนะครับ กิ่งใหญ่ด้วย เอายากด้วย ครับผม เดี๋ยวผมก็จิเลาะไปเรื่อยครับถ้าว่าบ่อันนั้นก็จิกลับเลยครับ เพราะว่าฟ้าร้องลืมๆมาแล้วครับผมถ้าเจอก็จิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับผม คนที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมแน่ครับผม ผมก็จิ เลาะไปเรื่อยแหละครับถ้าเจอก็จิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปครับผม ก็จิเลาะกลับไปเรื่อยแหละครับ อ่ะครับผม มาพักกินน้ำเช้าเมื่อยก่อนครับ ก่อนจะไปต่อ ผมว่าผมจะกลับเมื่อแล้วครับ ได้สิหาเลาะเมื่อทั้งนี้ละทั้งเดิมนี่แหละครับ กลับทั้งเก่าเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวแต่หั่งน้อยๆครับผมหลายหั่งอยู่ ไม่ค่อยมีน้ำนะครับมีแต่รัง เดี๋ยวเอาลงมาแล้วก็ต้องเอามันมันอยู่สูงครับพวกนี้ รังพอดีกินแล้วครับมีรังงามๆจากรังอะไรอยู่นี่ อยู่นี่ก็สี่รังแหละครับรังหน่อยๆ อยู่ ก็สวยอยู่ครับ แต่มันจะถอดจักหน่อยแต่ ยังงามอยู่ครับ ยังขาวๆอยู่เลย <laughs> รังนี่จิ๋วกว่าหมูครับ แต่ว่าสวยครับผมขาวจั่วเลย เนี่ย สี่รังแหละครับที่นี่ สี่รังรังน้อยๆ ช่วงนี้อยู่สูงครับน้ำไม่ค่อยมี อากาศมันร้อนผมครับมันนี่อากาศร้อนแห้ง ร้อนครับร้อนแน่ อากาศร้อนดีๆร้อนนะมันนี่ นี่ครับรังใหญ่ รังนี้ใหญ่ครับมีน้ำพร้อม โอ้ นี่แหละครับคือไฮไลท์เลย รังนี้ สวยด้วย สวยงามที่เดียวรังนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พี่ให้น้องเบิ่งรังนี้ เห็นไหมครับ งามเป็นงามเลย สวยทีเดียว ไงกว่าหน้าผมอีก ดูหน้าดูหน้าอกผม เต็มหน้าอกเลยครับ โอ้ สวยครับสวยรังนี้ ไป เก็บไปก่อนครับ ไปครับผมไปต่อ มาครับผมมาถึง ของแล้วครับผม มาสรุปผลงานกันครับ เจอหลายลังอยู่ครับวันนี้มีแต่ลังน้อยๆสูงๆครับผม เนี่ยมีแต่ลังขนาดนี้ อันเอาก็มีอันบ่เอาก็มีครับผม ที่เอาไม่ได้ก็มีครับ อันนี้มันได้ลงเอาลงมาแล้วก็เลยเอามาครับผม แต่มันก็สวยอยู่ครับสวย จะได้อยู่ครับ อันนี้ ลังจิว หนากระจับครับผม ขาวโบ๊ะเลย ลังมันได้ขาดแล้วก็เลยเอาครับ นี่ครับ นี่ก็สวยครับผม จะได้สุสุรังอยู่ครับ นี่ก็สวยครับผม นี่สวยงามทีเดียวตัวนี้ก็ได้ สวยขึ้นครับ หารังใหญ่ๆรังหนึ่งรังหน่อยๆสี่รังครับผม ถ้าผู้ใดชอบกะ คลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมนำในเด้อครับคิดถึงคนต้นทางครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ศิลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดอีกมือหนึ่ง สิไปใส่เดี๋ยว ให้พ่อแม่พี่น้องคอยติดตามเบิ่งเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ